สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหาหน่อไม้อีกแล้ว นี่นี่น้ำ เย่ ไอ้วะทางนั้น
ไหนล่ะ
ตรงนี้ละ ให้สองหน่อเอง
เอาถุงมา
เอ้ย แม่
เอาอะไรเอาอะไรทำตานี่นี่หน่อนึงนี่
เอาเลยอะ แน่แน่
ทำไมมองไม่เห็นวะ
เออใช่โอ้นี่หน่อใหญ่เลยค่ะ แวบโอ้โห หน่อสวยๆนะคะ ตาไม่เห็นเห็นแล้ว ว้าวหน่อนี่ไง โอ้ยตาคือดีแต่ว่า
ตาหากินเนาะนี่หนอนึงนี่เห็นไหม
เอ้ย ใส่โอ้ น่ะ
นี่อีกหนอนึง
ใส่ yes อ๋อเก่งเก่งเก่ง โอ้หาหน่อไม้จ้าพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ หาหน่อไม้หาหน่อไม้
โอ้ยหักเลย
เอ้ยได้อีกหน่อหนึ่งแล้วพี่น้องเอ๋ยเอ๊ะ หน่อ กำลังพ่อแกง
โอ้รอยคนมาเอาใหม่ๆนะพี่เนี่ย
โอ้ยหน่อใหญ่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  ใช่ใช่ใช่ โอ้โหพี่น้องหน่อบางใหญ่เลย โอเค โอ
นี่นอนนึง้
ใช่ใช่ใช่ นั่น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 
โอ้พี่เอามีดมาพี่มีดมาพี่มีดเต็มเลยเนี่ย
มีโอ้ถึงนอพี่น้องเลย เอ้ย ไอ้ยทำไมนอนหน่อย
นี่พี่
นะ อืม โอ้โหนี่หน่อใหญ่ค่ะ โอเค นี่ไม่เอาแล้วเนาะ
มีอีกเปล่า มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว หน่อเล็กๆเดี๋ยว
มีสั้นแล้วนะ
เออโอเค
ใหญ่อยู่แล้วน่ะนะ
ใหญ่แล้วเนาะ
อืมไปไปเก็บใส่ถุงยัง
ไปแล้ว
เอาเนี่ยเอา
อืม ใหญ่จัง
เร็วๆรับเร็วๆ
หน่อใหญ่หน่อใหญ่ หาหน่อไม้หาหน่อไม้ โอ้ ห้อยเขาเอาไปแล้วเหมียวเอ้ย
เจอไหม
เจอหน่อหนึ่ง
พอแล้วเหรอ
เออมองไม่เห็นเนาะ นี่ให้ละให้ละ
เอา ไหนหน่อยนึง
นั่นสองออนนู่น ให้ละ โอ้ยโอเคโอเค เอ๊
เต็มเอาพอได้อยู่แล้ว
เอ๊ คนเราไปกวนเราดิ โอ้พี่น้องเอ้ยมาเจอผักขี้เหล็กอ่อนพุ่นอะ ผักขี้เหล็กอ่อนๆพุ่นอะ หลายคักผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กอ่อนนะคะ คือผักขี้เหล็กฝนตกพร้อม โอ้ผักขี้เหล็กงามครับพี่น้องเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ ขออนุญาตเก็บก่อนมา ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กหนาหนาฝน นี่กินเบิดละพี่น้องเอ้ย ผักขี้เหล็กหน้าฝน กินคือเก่า ขี้เหล็กหน้าฝนพี่น้อง แต่ โอ้พี่น้อง ผักขี้เหล็กหน้าฝน จ้ะ โอ้ผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยงามๆบ่ดอก เดี๋ยว เก็บผักขี้เหล็กก่อน ขี้เหล็กยอดขาว เนี่ย เขามาหาบักหมี่พี่น้องเอ๋ย มาเอาขนุนไปแกง สักสองสามหน่วยก่อน ที่เก่าเวลาเดิม อ๋อ โอเค เข้าป่ามาเอาบักหมี่ไปแกงพี่น้องเอ้ย
ต้นอะไรวะเนี่ยต้นบอลหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ต้นบอนต้นอะไรบุรุน มันกินไม่ได้เด้เหมียว อ๋อเขาล้อมรั้วตรงนั้นนั่นน่ะ อ๋อเขาก็ล้อมทุกทีเนาะ
เรากินเนาะ
อะไร โอ้กินขนุนพี่น้องเอ๋ย ปลาขนุนทั้งนั้นเลยนี่ คนเห็นหน่วยหนึ่งว่าหันโอ้นี่ไงเหมียว เนี่ย
อืม
ลูกนี้แกงได้ป่าวะ
กลับลงมาก่อนกลับลงมาก่อน
แกงได้เนาะ เออ
ผัก กูดก็มีเห็นไหมเนี่ย
โอ้ผักกูดก็มี โอ้ย ไปหามะเขือพวงก่อน
ไปอีก
โอ้เดินแค่นี้หอบกันแหกๆเลยนี่ แค่ผักกูดจะเฮยนี่
ดูหน่อไม้ก่อนนี่ด้วยหน่อย
นะ เอาเหรอ ว้ายเขาปลาเขาปลา
เหนื่อยละ
ถ้าปลาหากินแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักกูดที่เรากินหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่
อ๋อทำไมมันจ่อย
แต่มันไม่มีดอกมันอ่ะ
มันจ่อยเนาะ
อืมจ่อยมันไม่มียอด
อ๋อ
ระวัง
ไม่มันไม่ได้อยู่ใกล้น้ำอ่ะแต่หอมขนุนสุกแล้วมึง เนาะ ขนุนมัน
ดูหน่อไม้กอนี้
โอ้นี่ไงลูกขนุนเขาเอามา ทิ้งกันนะ โอ้ย
เนี่ยหน่อไม้กอเนี่ย
เหรอ อุ้ยเรียกหน่อไม้อะไรวะกอใหญ่แท้
เนี่ยดูดีๆนะเนี่ย
นะ ไอ้ดูหน่อไม้สิ
นั่นน่ะนอนอนนึงเห็นละ
ไหน
นั่นน่ะ โอ้ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เลย หน่อมันแก่แล้วว่าไอ้เหมียว
ดูดีๆพี่ตาพี่ยิงตานั่นไม่ดี
<laughs> ตายิ่งเป็นผัวยายอู้นี่ไงไอ้เหมียวตัวใหญ่อะ
เออนั่นแหละ
เออ เอามีดมาฟัน
มันเอาได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ดิมันยาวแล้วเนี่ยเห็นไหม แต่หน่อใหญ่มากเลย
วันนั้นได้สี่หน่อพอดีเลยแต่หนูไม่เอาหนูให้น้องมัน
เหรอ
อืม
เนี่ยเหมียว
หักได้ไหม
ไม่ได้สิ
เออนี่นี่หน่อหน่อนึงเนี่ยหักมาเลยพี่
มันมีมีดปะวะ
หักมาเลย
โอ้โอ้มันน่าจะได้
หักมาเลยเออ
โอ้ได้แค่ปลายมันเด้ ฮะ
อีกหน่อนึง
เอออีกหน่อนึงนี่ เขาเลาะเรียกหมอหน่อกลางกอ
นี่นี่หน่อนึงเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยเอา
หน่อเบลเลอร์เบล่า
เนี่ย อุ้ยมันยาวไป นี่อีกกอเนี่ยหน่อนึง อืม สามหน่อ หน่อกลางกอ โอ้โห
อืม
เฮ้ย มีดมีดเรามาปะ
มาเอามาด้วยดิ
เอามาฟัน หน่อกลางกอเนี่ย ได้แล้วหน่อไม้เรา เออได้หน่อไม้เงาแล้วพี่น้องนี่ มีดมาฮ้อนก่อน ไม่ทอนไม่ได้แล้วเว้ยเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวข่อยฮ้อนก่อนเด้อพี่น้องเลย หน่อไม้น้อยไงพี่น้องเอ้ย เอาไปดับเคียงให้แล้วไปดับอีกแล้วข่อย โอ้ไม่ได้ดับหรอกเลย
ไม่ถึงมันไกลอยู่นะ
ไกลเหรอ
มารับหนูหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาก่อนเร็วๆ
<laughs>
เดี๋ยวเขาซ่อมเดี๋ยวเขาซ่อม
โอ้โห
มามา
เก่งเก่ง โอ้พี่น้องเอ้ย มีแต่น้อยใหญ่ๆพุ่นน่ะ
โอ้พี่
จ้า
นี่ดูเต็มเลย
เอาเหรอ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องใหม่ พุ่นน่ะ น้องงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ ได้กินได้อยากอยู่นี่ก็ได้ อืม น้อยใหญ่ๆไม่ยาวเลยจ้ะ นี่นี่มันยาวนี่ เออ โอ้ขึ้นมาปลานี่หมานเดี๋ยวนี้ ยายไม่ได้มาจะเคลียร์เด้มีแต่น้องแมวคนมา ดู เฮ้ย มีป้า โอ้หลายนออยู่ไหนนออยู่ โอเค เอาได้เป้า โอ้ คุณพี่น้อง ไปทางถึง เดี๋ยว ไปเอาอยู่ มีป่ะ
มีมันเอาไม่ได้อะพี่
โอ้มันสูงแล้วนะ
ไม่เอาดีกว่า
มันสูงเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอามาแล้ว
ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามัน
มันลงไปลึกแล้วมา
มันลึกแล้ว
อ๋ออันนี้เขาเรียกต้นอะไรวะ ไผ่อะไรไม่รู้เนาะ มันไผ่ลวกบ้านเราเลยเนาะ
อืม
เมล
นี่ก็นี่หนอนนี่เอาไม่ได้เลย
เออ นี่ไงหนอนึงอะ เนี่ยหนอเนี้ยค่อยก็ไม่เห็นดูทีเนี่ยนะ อยู่ด้วยกันเท่ๆยังไม่เห็นเลยค่อยก็
ไหน
เนี่ย ค่อยก็หักไปเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยค่อยละงึดไหลดิ อี
หนอเบลเลอร์เบล่าเลยใช่ไหม
เออตาจะทิ่มอยู่แล้ว โอ้ย
เอาอะไรทำตาวะ
อะไรวะ โอ้ยพูดอะ พี่น้องเอ้ยหน่อไม้หนอใหญ่ละ พากันไปเอาหน่อไม้หนอหน่อยพี่หนอใหญ่มีอยู่นี่
มันไม่ได้หรอกข้างในช่างมัน
อ่า ค่ะ ถ่ายคลิป
กินไม่ได้วันนั้นก็เก็บไปกับไอ้น้องอ่ะ
อ๋อเหมือนกับเห็ดมันเลยเนาะ
เออ
แต่มันไม่ใช่มา ไม่ใช่บ้านเราเราก็ไม่กล้ากินเนาะ ขนุนสุก
มามามาเร็ว
ร้อนเต็มบ้าเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ยขนุนสุก พุ่นนะ ต้นขนุนเยอะแยะ <coughs> ดู ตั้งขนุนหรือทุเรียนนั่นน่ะ มันลูกทุเรียนเลยเหรอ เนี่ย มันลูกทุเรียนเลย ลูกขนุนค่ะ ว้า โอ้ยมันสิไว้เบิดหัวใจเหมียวเนาะ อ่ะลูกขนุน <coughs> เลาะป่าเลาะป่า หาขนุนไปแกงค่ะ ได้หน่อไม้ด้วย นั่นไงลูกขนุนก็มี โอ้โหนุ่น นะ
เออมามามา
<laughs> ขนุนพี่น้องเอ้ย ปลาขนุน คุณนะล่นเต็ม เม็ดมันเนาะเหมียว ไม่น่าถึงเข้าป่ามาหอมขนุนชุ่งเลย สุกปะ มันหล่นนะแมงอะไรกินปะ อืม
ไม่มีขนุนแล้วต้องไปเอาต้นนั้นแหละ
ล่ะ เออต้นนั้นไปแกงนู่นนะต้นใหญ่มันสูงไปเอาไม่ได้
เอาไม่ได้
อืม
แถวนี้ก็ไม่มีเมื่อก่อนหนูมาเต็มอยู่นะกับไอ้น้องอ่ะ
แดงมันสุกแล้วไง
เออมันสุกแล้วมัน
มันร่วงหมดแล้ว
ร่วงหมดแล้วปะ
ไป <coughs> นี่ไงมันร่วงเต็มดินเนี่ย
เอาต่อไปนี่เรารถไม่ต้องลากขึ้นมา
เหรอ โอเคเอาไว้นี่เนาะ เดี๋ยวกลับมาเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยขนุนหล่นเต็มป่าพี่น้องพุ่นน่ะ สุกๆดำๆมันแม่นเบิดเด้น่ะ
เก็บมะเขือพวงก่อน
จ้าไปหามะเขือพวงต่อค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยพี่น้องเจอมะเขือพวงแล้วพี่น้อง ปลาแข้งปลาแข้งเต็มต้นเลย น่ากินน่ากิน
จ้าพี่น้ำน้ำน้ำ
เออนี่แกแกใช้ไปเลย พี่ใช้มือ นี่ แกเก็บไป พี่ก็จะได้ส่อง กล้องด้วย นะ เก็บมะเขือพวงป่า เดี๋ยวลงไปเอาขนุนข้างล่าง ก็จบ
อ่ะ
นี่
พอดีเลยไปแกงใส่หน่อไม้
ก็ใช่อ่ะ หน่อไม้ก็โอเคได้ต้องเยอะ ต้นนั้นนี่ดอกใหญ่เนาะ หากินหาอยู่พี่น้องเอ้ยมาฮ่องกงก็ได้ หากินของปลายของป่า นะ ข้างใน ไม่มีแล้ว <coughs>
นั่นไง นั่นน่ะดูดิน่ะ
พูดนะมักใจ มักใจ
เป็นเม็ดๆน่ะพี่ไปดูดิพี่ มาละอ่ะ
อยู่ไหน
ต้นมาละ
อยู่ไหน บักอันนั้นบักแคน
เออมะแคนน่ะ
อยู่ใส่
ข้างๆพี่น่ะเนี่ยนั่นน่ะ
เอาค่อยดูไม่ออกอะไหนบักแคน
นี่
ใส่
นี่
โอ้นี่เคี้ยบักแคนที่นี่ โอ้ยข่อยก็จำบ่ได้แล้วเนาะสูมันเป็นเคี้ยบักแคน
นี่ไง
ใส่เบิ้งใหญ่ชิมเบิ้งมันมันบักแคนบ่
นี่ไง นี่นี่นี่เนี่ยนะพี่
โอ
ขนาดเม็ดมัน้อย่างนั้นเลยดูดิ ใช่ไหม
แม่นแม่นโอ้ยบักแคนบักแคนเก็บเอาไปกับแกงหน่อไม้
เนี่ย
เอออันนี้แหละเขากับแกงหน่อไม้อ่ะ โอ้ยเอาถุงมาใส่ไอ้มิว
นี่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 เอาอันนี้นี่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 เม็ดนึงนี่
โอ้โห เนี่ยเขาเรียกมาแข่นละ
หนูเก็บไปตั้งเยอะเมื่อก่อนหนูกินไม่เป็นเนาะ
อุ้ยนี่ไง
เออเต็มเลยนะเออนั่นน่ะ
โอ้ มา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 
เก็บเอาเก็บเอาพี่
มาแคนมาแคน
หมาละบ้านเราที่นี่เขาเรียกหมาละไง
มาลาด เออมาลาดเนี่ย
ต้นหมาละอ่ะ
มาลาดอะ พี่น้องเอ้ยได้ต้นมาลาดแล้ว นะ
ฮะ
เอาใส่นี่เอาใส่นี่
นั่นนั่นเต็มเลยนะ
โอ้โหขับแกงหน่อไม้ก็ได้นะ ชะมันเป็นหนามได้เมล
เออมือถุงมือหนูมีอยู่มั้ง
โอ้โหเก่งว่ะ พี่พี่เก็บไม่ไม่นี่เลยอ่ะ อ๋อเขาเรียกต้นไม้นั่นไง
บ้านเราที่นี่เขาเรียกต้นหมาละไง
บ้านเราเรียกต้นบักแขนใช่ไหม คล้ายๆว่าต้นมะแขนนั่นแหละ
นี่พี่เอาแม่งเป็นพวงเลยเนี่ย
โอ้มีดอ่ะ ไม่มีมีดอ่ะ ถ้ามีมีดเลย
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ โอ้โหมาแข่งจริงๆว่ะเนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ย โอ้ยต้นบักแคนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นั่นนั่นนั่น แน่นบ่เห็นบ่น่ะมันแห้งแล้วนั่น ว่าแม่นตัวได้พี่น้องนี่ ต้นบักแคน โอ้ยแต่ว่า มันเม็ดหน่อยเนาะพี่น้องมันมีสองพันบ่ ต้องไปถามไอ้ไอ้นั่นมันคนเหนือ
ไอ้รักว่ะ
เออไอ้รักมันรู้
ไอ้รักมันบอกว่าใช่มันบอก
ใช่ดิบ้านเขาคนเหนือมา <coughs> โอ้ย ขอโทษเถอะพี่น้องเอ้ยไอแล้ว I love you โอ้โหต้นมะแขวนจริงๆด้วย
นี่นี่นี่ นี่นี่พี่นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้เต็มเลยเนี่ยข้างล่างเลยดูดิ
โอ้โห
นี่น่ะพอแล้ว
อุ้ย
เงานี่พอแล้ว
โอ้โห
รีบไปรีบไปหนูยุงกัดหนูนี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปเอาไป ว้า โอ้โห พี่น้องเอ้ยไม่เจอต้นบักแคนแล้วบัดเนี่ย ถูกต้องแล้วพี่น้องบักแคนมันเป็นหนามแมันบ่นี่ มันเครือมันลงมานี่พี่น้อง บักแคนที่เขาใส่ใส่ลาบล่ะพี่น้อง โอ้ยยายก็บ่เคยเห็นต้นมันเนาะ แต่ก่อนเห็นต้นแต่มันบ่เป็นเครือแบบนี้ อันนี้มันหน่วยน้อยหน่อยนึงพี่น้อง อันที่ว่าเขาเอามาปลูกมันก็หน่วยใหญ่หน่อยนึงเด้ ที่ว่าเขาซุปหน่อไม้อะ
แต่แต่ต้นมันอยู่ในแถวนี่แหละ
เออมันมีมันมีหนามเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันเป็นหนามเขาเรียกมาแขนมามาหมาลานนั่นแหละ เนี่ยใบมันน่ะเนี่ย ใบบักแคนพี่น้องเอ้ย ถ้าแห้งแล้วยายให้จำมันได้อยู่
ไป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 เข้าหนมนี่นี่
ไป ยุงกัดนี่เลย ต้นต้นแห้งมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ โอ้พุ่นน่ะเฮ้ยวันหลังมาเอาใหม่วะพุ่นน่ะเครือมันเข้าบนเลยเอ้แม่นายแมว
อืม
อ่ะ โอ้คือหูจะกินแต่ว่าหมูเฮาก็ได้ มาหาแนวกินจนได้วะ โอ้ต้นบักแคนพี่น้องนั่นเคลียขึ้นไปถึง ปะ
มันเกิดใจต้นมะเขือพวงต้นนี้เมื่อก่อนได้เป็นไม่รู้ไปแจกชาวบ้านเขาเป็นกระสอบนึงอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นั้นมันมันไปใบอันนี้คุมหมดแล้วไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใบเครืออะไรเนี่ย ไป เราไปเอาขนุนข้างล่างแล้วก็กลับกันเนาะ
ใช่แล้ว
ไปหายาย
เรางานเนี้ย
เออ ไปแล้วพี่น้อง ลงปลาแล้ว อืม
พี่ว่ามันกินได้ไหมเนี่ยผักหมากอันเนี้ย
มาอะไร
หมากแค่นหมากเกิ้ล
เอาก็กินเลยมาแข่งก็จะกินเองจะไปกินอ่ะ
มันมันเปนะมันเปลิ้นนะ
เออมันเปลิ้นก็ใช่ละมาขวงมาแข่นนะมามันมีอยู่สองอย่าง มะแข่นคือลูกเล็กมะขวงคือลูกใหญ่หน่อยนึง
มันไม่เคยกินเนี่ย
เออคนเหนือเขากิน โอ้ได้ขนุนสุกเหรอ นานลูกสุกหอมดมก่อนดิ
อืมสุกอีกสองวันสุก
สุกปะ เอาลูกสุกไปแล้วอ๋อแสดงมันหล่นคนเดียวมัน
นี่คนคนเข้ามาทำเอาไว้
เออ น่ะเห็นไหม โอ้ยขนุนสุกพี่น้องเอ้ยมันอยู่สูงโพด นะ นี่ไง
นี่ไงพี่อีกลูกหนึ่งเอาไปคนละลูกนะ
ฮะ
นี่ นี่ได้แล้วสองลูกแล้ว
เอาไปไหวเปล่า ไหน
นี่ป่ะ
มันมีแล้ว มันสุกเหรอ
ลูกนี้สุกเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ดู ดิบอะ นู่นน่ะมันอยู่ข้างบนนู่นน่ะ โอ้โหมันลูกใหญ่อ่ะโอ้โหยุงกัดจังเว้ยเว้ย ไม่เป็นไรไม่มีลูกสุกพี่ก็ไม่เอา พี่เอาลูกแกงก็ได้พุ่นน่ะ น้องเอ้ยขนุนบุญเทิงบุญน่ะ เอาไปได้ ไปเอาลูก
ไหนเอาได้ไหม
พุ่นน่ะ
มามามา
บนบุญน่ะ ไปไปแล้วได้แค่นั้นแหละ เองก็เอาไปดิ
แล้วลูกนี้จะแตกแล้วเนี่ย
นะ <laughs> โอ้ ไม้ก็อ่อนแท้ นั่น โอ้ พูดนะ
ไม่ได้ไม่ได้
อีกสามลูกอยู่ข้างบนนั่น โอ้ยขนุนหลายพี่น้องเอ้ยเอาไปได้ดอกมันอยู่สูง ถ้าผู้ชายขึ้นได้นะเมล พูดนะ เต็มต้นเลย ขนุน ว้า อู้ ไปเบิ้งมันสุกบ่อยู่บ่ ฮะ เฮ้ยจะเอาไปไหวเหรอ <coughs>
สุกแล้วพี่
ฮะ
สุกแล้ว
มันแตกเหรอ
สุกแล้ว
เหรอ โอ้ยมันเตะ
สุกแล้วเอาไปผ่าเอา
มันบางบางหรือเปล่า
ไปเอาแค่นี้แหละ
เออเอ็งเอากี่ลูกอ่ะ
นี่ไงพี่คนละลูกนี่ไงพี่ไปเอาข้างนอกอีก
เออพี่เอามามานั่นอันไอ้นั่นก็ได้ ค่ะ อ้วนนะ ลูกนั้นมันแตกเอ็งจะเอาไปด้วยเหรอ
ไหน
ลูก
ลูกนี้แหละมันไม่สุกอ่ะ
ไม่ถูกไม่ต้องเอา
ไม่เอาเนาะ
เออไป
ไป
มันแตกมา
แล้วก็เอาเผื่อมันไปกินสุกที่บ้าน
ไม่ใช่ลูกเมื่อกี้มันหนักเอ็งจะไปทำไมมันเยอะแล้วนะ ไป กลับบ้านกันเดี๋ยวไปเอาลูกนั้นไปแกง ไปพี่น้องกลับแล้วบัดนี้ กลับแล้วกลับแล้ว อยู่ซ้ำ บักหูบักกะขนุนมันสุกหมดแล้วเนาะ ปลาจนไว้หมด
เอาฝาลงหน่อย
อ่ะ ใส่ตรงนี้ ใส่ไปเลย นาน
ไปโอ้
ว้าย
โอ้
ไม่กิ้งแล้ว มีแต่ป่าขนุนเนอะอยู่แถวนี้
ไปไป
คุณน่ะหน่วยขลอกกันเลยก็มี ยังก็มีเห็นไหม เนี่ย ยังไม่สุกอ่ะนะ ลูกกำลังแกงก็มี ขนุนผู้ใดเมื่อวานไปพูนน่ะ ข้างในอ่ะ ไง ตำ
พี่ได้เอามีดมาด้วยเปล่าเนี่ย
เอา
เอามาอยู่
เฮ้ยตกใจ ขี้เกียจเดินไปเอามานี่ พี่น้องเอ้ยขนุนกำลังพ่อแกง โอ้โหเยอะมากเลยหมิวไม่ใช่มีสามลูกนะ มันเยอะ ลูกนี้มันกำลังออก
เฮ้ยมันก็ไปไม่หมดหรอก
เออมันกำลังออกเลย โอ้ยมันอยู่ขี้ดินเนี่ยไอ้มวย
ถูกหรือเปล่า
มันไม่สุกแต่มันต่ำมากเลย โอ้โหเด็ดแม่เมาเลยวะ เฮ้ย
มาโยนลงมา
เออ เอ็งไม่ต้องเอาแล้วลูกนั้นน่ะมันลูกนี้กำลังแกงเลย เอาขนาดไหนอ่ะ
มาเลย
มันเยอะอ่ะ โอ้โห โอ้ยขนุนอย่างมาอยู่ดินพี่น้องเลย เฮ้ย นะ ลูกเนี้ย ขนุน แกงพี่น้องเอ้ยกูละ เอา โอ้ยสวยช่วยช่วย
พอพอพอ
พอแล้วนะ
เออข้างหลังนี่
ใส่
นี่
นี่ หั่นแล้ว
มาเลยลูกตรงหน้าพี่น่ะ
เออ
มาไม่ให้หมดเลย
<laughs> ไม่เอาแล้วลูกนี้มันขอด ลูกสวยๆดีแกงลูกนี้มันใหญ่แล้ว
ไอ้ข้างหน้าพี่เลย
เนี่ยมันใหญ่ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วเหรอ
อ๋อเนี่ยข้างบนก็เยอะแยะ
พอพอพอ
<laughs> โอ้ยหลายค่ะพี่น้องเอ้ยขนุน บอลูกนี้มันกำลังออกไง เอาไว้วันงวดหน้า
ลูกลูกแล้วจะแก่เปล่าดูดิ
ไหน
ลูกหน้าพี่
ไม่แก่หรอกแต่มันลูกใหญ่แล้ว นู่นถ้าจะเอาเอาลูกบนนู่น นู่นพอแล้วมันเยอะ
ไม่ใช่ลูกบอลหนูไปกินสุกไง
ไม่สุกมันมันพอแกง
พอพอพอจบ
ใช่ <laughs> เฮ้ย มันพอแกงเฉยๆมันไม่พอสุกหรอก ได้กี่ลูกอ่ะ ไป เต็มพอรอพี่น้องเอ้ยถุง จะว่าหนุ่มใหม่จะว่าขนุน เอ้ย ขนุนสุกขนุนดิบมีเบิดพี่น้องเอ้ย ไปไป
ไป
ไปไล่ ไอ้ยา โอ้ยโอ้ย ไปพี่น้องกลับบ้านนี่ เดินกลับแล้ว
โอ้
ยุงก็ไหล ต้นนั้นไม่ต้องเอาอะไรเหมียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ เนี่ย
เอาไป
มัดก่อน
ไม่ใช่ไปไปไป
ฮะ
ไหนวะเนี่ย
เออ
พี่
เออ ต้นกระชาย ใช่ไหม หอมหันกระชาย
พี่มาจากไหนมาดูดิ
ไม่รู้จะไปมัน เดี๋ยวค่อยมาหาโอ้ยไม่ใช่แล้วนะ
ไอ้ขาปลา
เออแมน ไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปละพี่น้องเอ้ย โอ้ย
มาตรงไหนในขาปลาอยากได้พี่นี่อยากได้ขาปลา
เออ เออเดี๋ยวค่อยมาเอา มันไปลากมาจากไหนใครไปรู้เข้าป่า <laughs> มาจบคลิปด้วยกันก่อนแล้ว เข้ากล้องไหม โอ้โห
ไป
ยายเอ้ยยุงกัดข่อย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ไป
จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องคลิปหาหาหน่อไม้ หาขนุนไปแกงค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ยายเสียเอาไปเฮ็ดหยังกินมากับน้องเหมียวคือเก่า ยังได้คลิปนี้ จบไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องชอบคลิปยายก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อพี่น้อง พากันมาเลาะป่า สวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีอยู่ป่านี่แหละสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไป <laughs>